ไอ้คนกำลังสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ ทำคลิปยังไงเนี่ยจะให้มีคนหยุดดู จนลืมไปว่าเอ๊ะการที่คนจะมาดูช่องเราเนี่ยนะครับเขาจะต้องได้บางสิ่งบางอย่างพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาที่เราทำช่อง TikTok เนี่ยเราต้องคำนึงถึงคนดูผู้ติดตามหรือ เอฟ ซี ด้วยว่าเขาดูเนี่ยเขาได้อะไรไม่ใช่ว่าเราทำช่อง TikTok แล้วเราได้อะไรนะ โอเคบางคนก็อาจจะสงสัยว่าโอเคครูอิ๊ดดี้พี่ก็มาทำใน TikTok ไม่ได้ซีเรียสเรื่องผู้ติดตามมาเล่นเพื่อความสนุกมาเล่นเพื่อเฉยๆโอเคถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้ถือว่าได้ครับแต่บางคนเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะได้ผู้ติดตามเข้ามาที่จะทำเงินหรือเข้ามาหารายได้นั่นเองนะครับอย่าลืมว่าวันนี้คนจะดูคนจะตามคนจะซื้อคนจะเอฟของเนี่ยเขาจะต้องได้อะไรบางอย่างจากเราก่อนครับมันจึงอยู่ในกฎที่ว่าให้ก่อนถึงจะได้รับแต่ถ้าวันนี้ในการทำช่อง TikTok เราไม่เคยทำคลิปให้ใครหรือให้ประโยชน์กับใครเลย คุณดีรับประกันได้เลยครับว่าจะไม่มีคนตามแน่นอนถึงอาจจะมีช่วงแรกที่เขาตามแต่เชื่อเถอะ เมื่อเขาตามได้เขาก็เลิกติดตามได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นการทำช่อง TikTok จะต้องคำนึงถึงว่าทำช่องแล้วทำคลิปแล้วผู้ติดตามเขาจะได้อะไรลองเอาเคล็ดลับนี้ไปทำดูนะครูดี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ